Enemies of the Nephilim surround you, yet your true opponent is always ahead.
สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Diablo สาม Challenge Rift ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ Inna Monk นะครับ โดยเซตหลักที่จะให้ในครั้งนี้ก็คือเซต Inna นะครับ
That ability is not yet recharged.
สกิล Effect ของชุด Inna ก็คือเมื่อครบ สอง ชิ้นจะทำให้สกิลที่เป็นสกิล Passive ของทั้งสกิล Mystic Alley และสกิล Mantra หรือสกิล Aura ของเราเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อครบ สี่ ชิ้นจะ ทำให้สกิลออร่าของเราได้ทุกออร่าและอยู่ตลอดเวลานะครับ
Break beneath the endless tide.
และเมื่อครบ หก ชิ้นจะทำให้สกิล Mystic Alley นั้นมีพวกให้เราถึง ห้า ตัว และทุกตัวที่ยังอยู่ในสนามจะทำให้เรามี damage เพิ่มขึ้น เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่ง ตัวนะครับ ไอเทมสนับสนุนในการเล่น Challenge Rift ครั้งนี้ก็จะเข้าไปอยู่ใน Kanai Cube เป็นหลักนะครับ อย่างแรกที่เราจะพูดถึงเลยก็คือกังโดเกียที่จะทำให้สกิล Exploding Palm นั้นติดตัวต่อไปหากสกิล Exploding Palm นั้นได้ถูกระเบิดออกนะครับ คล้ายๆกับเป็นการกระจาย Exploding Palm เราไปทั่วๆนั่นเอง อีกชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ใน
Your flaws are revealed.
Kanai Cube เช่นกันก็คือ The Ace of Johan ที่จะทำให้เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรู มีโอกาสที่จะดึงศัตรูเข้าหาตัวเรา ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการทำคอมโบกับสกิล Exploding Palm นะครับ นี้เรามาพูดถึงสกิลกันบ้างนะครับ สกิลแรกที่จะเป็นสกิล damage หลักในการเล่นครั้งนี้เลยก็คือสกิล Way of Hundred Fists ที่ จะใช้รูนเป็นรูน
This fight is over.
Burning Fist
It cannot be done.
ที่จะช่วยเพิ่ม Attack Speed ให้เราและช่วยเพิ่มการวิ่งให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที stack ได้ สาม ครั้งทุกครั้งที่เรามีการโจมตีแบบ Critical นะครับ สกิลต่อมาที่เราจะใช้เป็นหลักเลยก็คือสกิล Exploding Palm ซึ่งรูนที่เราจะใช้ก็คือจะเป็นรูน Essence Burn นะครับ Exploding Palm มีหน้าที่ก็คือทุกครั้ง ที่เราแปะ
The gods strike through me.
ไป มันจะเป็นคล้ายๆการแปะยันที่มีการติดศัตรูเอาไว้ ถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูได้ ตัวยันตัวนั้นจะระเบิดออกและทำ damage รอบข้างตัวนะครับ ซึ่งรูน Essence Burn นี้ก็จะเป็นการทำให้ศัตรูมีการมี damage over time เป็น damage ไฟ และหลังจากตายแล้วก็จะระเบิดเป็น damage ไฟเช่น กันครับ
This fight is over.
เมื่อใช้คอมโบกับกังโดเกียก็จะเป็นการกระจาย Exploding Palm ไปรอบๆ และทำการระเบิดได้ทั่วไปหมดนะครับ ซึ่งเราก็จะมีสกิลสนับสนุนอย่าง Sweeping Wind ที่จะทำ damage โดยรอบตัวเรา สกิล Dashing Strike ที่จะทำให้การเคลื่อนที่ของเราทำได้อย่างรวดเร็วขึ้น และสกิล Mystic Alley ที่จะช่วยสร้างพวกให้เราเข้าไปโจมตีศัตรู รวมทั้งสามารถกดสกิลเพื่อที่จะทำ damage และเร่ง damage ให้เราได้ด้วย
Your strength fails.
ซึ่งวิธีการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้นะครับ เมื่อเริ่มต้นเข้าเกมมาให้กดสกิล Sweeping Wind ได้เลย หลังจากนั้นก็ให้หาศัตรูและพยายามรวบศัตรูให้ได้ และใช้สกิล Exploding Palm เพื่อให้ศัตรูเตรียมระเบิด หลังจากระเบิดเสร็จปุ๊บ มันจะทำการระเบิดและติดเป็นวงกว้างด้วย passive ของกังโดเกีย ทำให้เราสามารถเคลียร์ม็อบที่เป็นกลุ่มได้อย่าง รวดเร็วนะครับ
The gods strike through me.
ข้อควรระวังในการเล่น Challenge Rift ในครั้งนี้ก็คือ การที่เราจะตั้งใช้ Exploding Palm ในการทำ damage รวมถึงทั้งหมดเป็นสกิลระยะใกล้ที่จะเป็นสกิล damage ทั้งหมด ดังนั้นเราจะต้องวิ่งใส่ศัตรู และอาจจะทำให้เลือดเราลดและตายง่ายนะครับ ดังนั้นเราควรดูเลือดไว้ตลอดเวลาด้วยนะครับ
A vicious strike!
ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถดูตัวอย่างที่ผมเล่นบนวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ครับ
It is not ready yet.
หรือหากมีข้อติชมอะไรก็สามารถติชมได้ที่ใต้คลิปนี้ รวมทั้งเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะครับ โดยในเพจ Facebook นั้นจะมีการ live stream เกือบทุกวัน ก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปให้กำลังใจผมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ